เนาะ
ไม่ขอ
อืม
ลูกค้ายังไม่มาเลยเนี่ย คนไม่ขึ้นเลย ไลฟ์ขึ้นไหมไม่รู้พี่เจมส์ดูให้
ขึ้น
ขึ้นไหม ขึ้นหน้า พี่เจมส์เข้ามาดูใช่ไหมที่พี่กดเครื่อง
ไม่เข้า
อืม สวัสดีค่ะอามา ทหารมาแล้วป้ายอินซีค่ะ Army Clothing นะอันนี้ พี่หนูว่ารีวิวไปแค่ โอ้นานมากแล้วนะรุ่นนี้ไม่ได้รีวิวใหม่เลยเพราะว่า ของมาไม่เยอะแต่รอบนี้ได้ของมาเยอะแล้วจัดให้ ใครจะเอารีบเอานะคะ เหมือนเบนซ์ใส่เลยอะอันเนี้ย
อืม
ไหนไหนไหนมัน
ไม่ใช่ไม่เหมือนกัน
ไม่ก็คล้ายๆกันไงเดี๋ยว นี่พี่วันนี้เบนซ์ใส่มาจากบ้านนะ
ไปหยิบแต่กระสอบไม่ไป
<laughs> ป่าไม้ป่าไม้ จริงๆอ่ะหนูไม่รู้ว่าราคาราคามันปรับขึ้นหรือยังแต่ว่าหนูปล่อยให้ราคาเก่าแล้วกัน สามพันเก้า หนูให้ราคาเก่าเลย สามพันเก้า
แต่แค่ตัวสวยเลย
นี่แจ็คเก็ต <laughs> เอาไป สามพันเก้า พอทหารป้ายอินซี เสื้อกางเกงรวมนะคะเอออันนี้คล้ายๆของเบน
แต่เป็นใส่นี่หล่อเลย
เสื้อกางเกงรวมค่ะ คาโก้นะตัวนี้คาโก้ ตัวนี้เสื้อ
การ์ตูนไหมการ์ตูนเหมือนกันใช่ป่ะ ไททันไททันน่า
เป็นวิญญาณ
เออ
เอ่อสี่สิบห้ากิโลค่ะพี่เดี๋ยวมันมันประมาณร้อยบวกลบนะ คือถ้ากระสอบไหนเสื้อเยอะจำนวนเยอะตามแต่ถ้ากระสอบไหนกางเกงเยอะจำนวนจะไม่ค่อยเยอะเพราะว่ากางเกงเขาจะ ผ้าตัวใหญ่ตัวหนาหน่อย
อันนี้ไม่ใช่
ป่าไม้ป่าไม้ไป หุย คาโก้ลายเอ้ยออกลายสวยอ่ะพี่ ใครรับรีวิวพิมพ์มาเลย อุ้ย สวยจังเดี๋ยวก่อนนะสวยขนาดนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเลยอุ้ยสวยอ่ะ เอาไหมใครรอทหารแฟชั่นทหารรวม ตัวนี้ราคาเบา สามพันเก้าร้อย โอ้แต่สวยนะดู เสื้อกางเกงรวมเหมือนเดิมนะคะ ใครรับพิมพ์มาเลย คาโก้ขาสั้น
อืม ดูดูเออเออ
ลงใหม่พี่ของเพิ่งลงเมื่อกี้เลย อุ้ย คาโก้ขาสั้นจ้ะ มานะใครจะเอารีบหน่อย
อืม
สามพันเก้า ไปเบาๆ เหมียวเรียงให้พี่เลยก็ได้นะ อู้ สั่งกันเข้ามาได้เลยพี่
ดูใส่ได้ไปดู
พี่กองแก้วสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้หมดใส่ตัวนี้ไปพรุ่งนี้ถ่ายรูป
ว้าว
ไปดูได้ไหมครับ นี่
ชุดหมีชุดหมีลายป่าไม้ สวยอ่ะ
แล้วที่จริงเรื่องของ ป่าไม้เนี่ยโลล่า
ตัดขาว
ที่นี่ สวยมาก
ใบโพตัวนี้ใบโพ
ดูจริงโอ้โห โอ้โห
สวยอ่ะ
อืม
เบนก็ไม่ใส่ติดซิปคืนมาให้เขาซะด้วยนะ
อะไรเงี้ย
เสื้อกางเกงนะคะรวมนะ ตัวนี้สายเซอร์สายเซอร์ อุ้ยออกป่าไม้ดีจังอะ
สวยมาก
อุ้ย ออกนี่ ปักม้านะ ปักม้าปักม้า ว้าย เยี่ยมด้วย
ไม่ใช่
คาโก้ขาสั้นจ้ะ อุ้ยสวยนะใครรับพิมพ์มานะ ชายหญิงรวมจ้ะ ผู้หญิงก็กำลังใส่นะพี่ช่วงเนี้ย ลิซ่าไงลิซ่าใส่ เท่อะ เห็นตัวนี้แล้วนึกถึงของเหมียวเลย
สมุดคำ
มีอยู่นะ ใครรับรีวิวส่งฟรี สามพันเก้าร้อย พิมพ์มาเลยเด้อ ได้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยจ้ะ คาโก้ ขาจ้ำ นี่ มันมีค้าไซส์นะคะรวมชายและหญิงเลยลูกค้า
ที่เป็นอะไร
พูดไม่ได้ไม่พูดชื่อเขาก็พูดอยู่ไม่พูดชื่อแล้ว พูดก็ นี่นะคะ แรงแรง อืม สวยๆเลย น้องม้าอีกแล้วน้องม้า คุ้มมากนะคะ สามพันเก้าพอจ้าทุกคน ได้ทั้งขาสั้นขายาวนี่พี่ อุ้ยหอกคาโก้ขาสั้นสวยๆเลยอ่ะลูกค้า แรงแรงแรง คาโก้ เดี๋ยวเว้นลงมาให้พี่หน่อย เว้นระยะให้พี่หน่อย จะได้ให้เห็นเป็นขาสั้น อีกอีก แต่มีขายาวด้วยไง อ๋อมันมีขายาวไง จะได้ไม่งง อุ้ยลายสวยๆเลยค่ะลูกค้า อุ้ยสวยนะ ใครรับได้ทุกตัวนะคะ กระสอบรีวิวกระสอบใหม่ใครจะสั่งก็สั่งได้เลย อุ้ยลายเก๋จังเลย คาโก้ เป็นคาโก้นะ ลายสวยๆ นี่คาโก้ ใครรองานนี้สั่งได้เลยนะ คาโก้ อุ้ยสวยจัง สีนี้ คาโก้ขาสั้นสวยนะ
อืม
ขาจ้ำลูกค้า คาโก้ขาจ้ำ สวยๆเลย เอี้ยม นี่ คาโก้ขาจ้ำ คาโก้ขาสั้น สามพันเก้าค่ะพี่ สามพันเก้าจ้ะ สามพันเก้าค่ะ สามพันเก้ารีวิวส่งฟรี โอ้ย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  แจ็คเก็ต พอไหม ขายาว เหมียวเอ้ยอะไรช่วยน้องเรียนหน่อย ไม่ทัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ เดี๋ยวเรียงให้ก่อน อ๋อพี่
ไม่มีคนรับรีวิว
พี่เจน กล้องหน่อย รับใครรับชื่ออะไรคะ
ไม่รู้อ่านไม่ออก
อ่ะพี่เดี๋ยวพาไปดู
อ๋อไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ไม่หน้าจอหนู
อะไร
ละใครรับรีวิวนะ
ไม่มี ไม่รู้อ่านไม่ออก
เดี๋ยวหยิบโทรศัพท์มาพี่โทรศัพท์พี่เจน
อ่านผิดอายเขาหน่อย
อ๋อพี่ทัศมนพี่ทัศมนโอเคจัดไป มีเสื้อมีกางเกงนะแต่ว่าเสื้อ กระสอบเนี้ยเสื้อน้อยกางเกงเยอะ แต่หนูจะบอกนะพี่ งานทหารน่ะถ้ามันเป็นรวมอ่ะ
ตอนนี้ ดูอยู่แค่ด้วยเลย
บางกระสอบเสื้อเยอะกว่าบางกระสอบกางเกงเยอะกว่าคือมันบอกไม่ได้นะ อ่ะแต่กระสอบเนี้ยหนูได้กางเกงเยอะกว่าเสื้อแหละ <laughs> เอาตรงๆ อ่ะโอเค ใครสนใจนะคะป้ายอินซีนะโอ้โห คาโก้ขาสั้น ขายาวนะคะมีเสื้อด้วยนะ ดูคลิปเต็มๆแล้วสั่งกันได้เลยนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ